สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นการประชุมตัวแจ็คสันโฮแล้วล่ะนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ rebound ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นเนี่ยก็คือว่าตัวสหรัฐที่มัน rebound แรงเนี่ยมันไปอยู่ในหุ้นเล็กนะครับ ไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเราดูตัวของS&P ตัวของ NASDAQ เนี่ย NASDAQ 100เนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคฟื้นตัวขึ้นแหละ แต่จะเห็นว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นที่ไม่ได้ทำ high ใหม่นะครับ ดังนั้นเวลาเราเห็นการฟื้นตัวด้วยวันเดียวเนี่ยนะครับแล้วมันยังไม่ทำ high ใหม่อย่างเงี้ยแปลว่าภาพเนี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นตัวของเชิงบวกนะครับ ส่วนถ้าเกิดไปดูพวกหุ้นเล็กสหรัฐเนี่ยจะเห็นว่าขึ้นได้ดีเลยนะครับ อันนี้คือ Russell 2000 จะเห็นว่าราคาขึ้นเนี่ยทำ higher high นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นขนาด เล็กเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ laggard หุ้นขนาดใหญ่นะก็เลยทำให้พวกหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ ดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของการลดดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยปกติหุ้นขนาดเล็กก็ควรจะต้องได้ประโยชน์ที่มันมากกว่านะครับก็เลยเห็นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยทำ higher high ขึ้นมานะครับส่วนตัวของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยที่เรามีการคุยไปตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในโหมดของการเฝ้าระวังแรงขายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าวันศุกร์เนี่ยที่เราคุยกันก็คือเป็นแท่งแดงพอดีนะครับแล้วตอนนี้จะเห็นว่า MACD เนี่ย ใกล้จะตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal Line ละทำให้ตัวเวียดนามเนี่ยมีโอกาสจะพักตัวลงมานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะพักลงมา SMA 20 ได้แหละสำหรับตัวตลาดหุ้นเวียดนามนะครับโอเคก็กลับมาที่ตลาดหุ้นไทยดีกว่านะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงนะครับ วันศุกร์ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับพยายามจะกลับมาอยู่ใน SMA 200 ทำให้ภาพวันนี้ก็อาจจะพอเป็น sideway up นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ bullish มากหรอกสำหรับตัวของภาพของ Set Index นะครับเพราะว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันจะมีแนวต้านเนี่ยขวางอยู่เนี่ยที่เส้น ค่าเฉลี่ย200 วันนะครับประมาณ 1260 นะครับเราก็คงไม่ได้คาดหวังว่า 1260 เนี่ยจะผ่านได้ง่ายหรือว่าผ่านได้เร็วนะครับเพราะว่าตรง 1260 เนี่ย เวลามันขึ้นมาทดสอบตัวของเส้นค่าเฉลี่ย200 วันเนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ย200 วันเนี่ย มันก็ถ้ามันผ่านได้เนี่ยอย่างรอบที่แล้วเนี่ยมันผ่านได้แต่มันตรงนี้เทสตรงนี้ไม่ผ่าน อันนี้ผ่านได้ จะเห็นว่า มันมีไม่ผ่านหรือผ่านได้แต่สุดท้ายก็ยืนไม่ได้อยู่ดีนะครับถามว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทำไมแบบ ทดสอบเส้น200 วันแล้วมันดูผ่านยากจังเลยนะครับอันนี้เราก็ต้องอธิบายด้วยตัวของ Market Breadth Indicator นั่นเองนะครับเอาวันนี้เราจะไม่โฟกัสหุ้น New High New Low กันละนะครับเราจะเปลี่ยนมาโฟกัสที่ตัวด้านล่างก็คือ หุ้นที่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับดูเส้นสีม่วงนะครับล่าสุดอยู่ที่ 37.34% นะครับตัวเลขนี้บอกอะไรกับเราก็คือบอกว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยมีแค่ 37% นะครับที่กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้ซึ่งตรงนี้มันยังน้อยเกินไปนะครับคือถ้าเกิดตลาดหุ้นเนี่ยมันจะพลิกมาเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยอย่างน้อยตัวเลขต้องเกิน 50% นะครับเพราะว่า 50% มันคือตัวค่ากลางดังนั้นถ้าตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยแปลว่าหุ้นอย่างน้อยครึ่งนึงเนี่ยต้องกลับมายืนเหนือเส้น200นะครับดังนั้นผมก็เลยยังไม่อยาก bullish มากสำหรับตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับก็เลยยังอยากให้เล่นพวกแบบ laggard play ไว้ก่อนดีกว่านะครับ laggard play แบบไหนนะครับก็คือหาพวก laggard ตัวที่มันยังไม่ถึงเส้น200นะครับให้มองเส้น200เหมือน gap ไปเลยก็คือเหมือนเป็นแม่เหล็กนะครับถ้าตัวไหนเนี่ยมันอยู่ใกล้เส้น200แล้วเนี่ยนะครับแล้วมันถอยมา SMA 20 ไม่หลุดอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสจะถอยมา SMA 20 แล้วก็ดีดกลับมาที่ SMA 200 นะครับก็อย่างตัวอย่างเนี่ยที่เรายกให้ดูไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือตัวของการกุลนะครับตอนวันศุกร์ที่เราแนะนำการกุลเพราะว่ามันถอยมาที่เส้น SMA 20 ยืนได้ไม่หลุดเนี่ย SMA 200 มันอยู่ไม่ไกลเนี่ยนะครับเราก็มองว่ามันมีแรงดูดที่มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปถึงนะครับก็วันนี้เลยหยิบมาขยายความเพิ่มเติมแล้วกันว่าอันเนี้ยจะเป็นธีมหลักที่เราจะใช้เล่นในช่วงนี้ก็คือหาหุ้นที่แบบใกล้เส้น200ละนะครับก็ให้เล่นหุ้นพวกนี้เพื่อจะไป target ที่เส้นค่าเฉลี่ย SMA 200 นั่นเองนะครับ โอเคน่าจะเห็นภาพตลาดหุ้นแล้วว่าช่วงนี้เราพยายามเล่นยังไงอยู่นะครับ โอเคก็ไปที่ Set 50 Future นะครับสำหรับ Future วันนี้ผมก็คงไม่ได้ตื่นเต้นมากนะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังในภาพตัวของ Set Index ไปว่า ถึง Set เนี่ยถ้ามันจะขึ้นไปทดสอบเส้น200เนี่ยมันก็ถ้าผ่านก็น่าจะยืนไม่ได้หรืออาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดวันนี้มันเปิดกระโดดอะไรขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ต้องไปไล่ตามนะครับผมก็แนะนำว่าตัวของ Future ก็ wait and see เฉยๆนะครับเพราะว่าตัวของภาพใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการวิ่งในกรอบที่ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะครับเราจะสบายใจกับการเล่นที่กรอบล่างมากกว่าเวลามันขึ้นมาเนี่ยใกล้ๆกรอบบนละผมก็คิดว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่สำหรับตัวของ Set 50 Future นะครับก็รอเฉยๆแล้วกันนะครับคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการเล่นหุ้นรายตัวมากกว่าที่จะเหมาะกับการเล่นตัวของ Index นะครับ ไปที่ราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาได้แรงเหมือนกันตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คนก็คาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยฟื้นขึ้นมาแรงนะครับแต่ถามว่ามันทำให้เรา bullish หรือยังผมก็ยังไม่อยากจะ bullish ในตัวของ ราคาทองคำนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเราจะเห็นว่า มันก็ยังทำ new high ไม่ได้เนี่ยนะครับคือช่วงหลังเนี่ยที่เราไม่ค่อยอยาก bullish ราคาทองคำเนี่ยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันหยุดทำ new high ไปสักระยะหนึ่งละนะครับตั้งแต่ช่วงเนี้ยที่มีข่าวสงครามเข้ามาเนี่ยมันยังทำ new high ไม่ได้เลยนะครับตรงนี้มีข่าวเรื่องของดอกเบี้ยเข้ามาว่ามีโอกาสจะลดละแต่ราคามันก็ยังทำ new high ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เลยยังไม่ใช่สัญญาณบวกสำหรับราคาทองคำนะคือเทคนิคเนี่ยเราเวลาเราเล่นเก็งกำไรเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ เรื่องของข่าวนะครับเราต้องดูด้วยว่าราคาเนี่ยมัน react แบบสมเหตุสมผลกับข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับคือถ้าขึ้นแต่ไม่ได้ทำ high ใหม่อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่สามารถมองบวกได้สำหรับราคาทองคำ ส่วนตัวที่ดูดีกว่าก็อาจจะเป็น silver แหละนะครับเพราะว่าตัวของ silver เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนวันศุกร์ที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยขึ้นมาทำ high ใหม่นะครับก็ยังโชว์ความแข็งแรงเหมือนเดิมว่า silver เนี่ยเวลาฟื้นเนี่ยฟื้นเร็วกว่าทองคำตลอดนะครับดังนั้นถ้าหาจังหวะเล่นเนี่ย silver ก็อาจจะเหมาะกว่าการเล่นของราคาทองคำนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองเดิมแหละก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเราก็ยังมองภาพนี้อยู่สำหรับตัวของ silver เมื่อเปรียบเทียบกับราคาทองคำ ไปต่อกันที่ตัวของราคาน้ำมันบ้างว่าน้ำมันเป็นยังไงนะครับน้ำมันเราก็มองฟื้นต่อนะครับเพราะว่าอะไรนะว่าตอนนี้เราเห็น MACD เนี่ยตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line ได้แล้วนะครับก็มีโอกาสจะฟื้นขึ้นได้ต่อถ้าให้ดีเนี่ยให้มันกลับมายืนเหนือ 64 ให้ได้เร็วๆเนี่ยอันนี้ยิ่งเป็นบวกเลยนะครับเพราะว่า 64 เนี่ยมันเป็นแนวรับที่หลุดลงไปดังนั้นเวลาถ้าเกิดมันกลับมายืน 64 ได้เนี่ยมันก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงบวกสำหรับราคาน้ำมันนะครับก็หุ้นที่อ้างอิงกับราคาน้ำมันตรงๆเนี่ยก็ปตท.สผ.แล้วนะครับเราก็ยังมองว่ามีโอกาสจะฟื้นได้ต่อนะครับอย่างน้อยก็เส้น200เนี่ยน่าจะกลับขึ้นไปถึงสำหรับปตท.สผ.ไปที่ค่าเงินกันแล้วกันนะครับเพราะว่าวัน ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนค่าลงมาแรงเลยนะครับก็ทองขึ้นดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงมาจากคำพูดของคุณเจอโรมพาเวลนะครับแต่การอ่อนค่าของดอลลาร์ลงมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปมองลบมากเพราะว่าตัวของดอลลาร์เนี่ยที่มันอ่อนลงมาเนี่ยมันก็ยังไม่หลุดตัวของแนวรับนะครับยังไม่หลุดแนวรับดังนั้นมันก็ต้องมองเป็นกลางๆไว้ก่อนมากกว่านะครับก็แปลว่าการเก็งกำไรในตัวค่าเงินเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเงินบาทเนี่ยที่แข็งลงมาก็ยังไม่ถึงตัวของโซน แนวรับนะครับมันก็ยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้ส่วนค่าเงินยูโรเนี่ย มันจะมีเส้น downtrend ตรงนี้ที่เราตีไว้อยู่เนี่ยมันก็ยังผ่านไม่ได้นะครับดังนั้นมันก็ยังไม่สามารถเก็งกำไรแบบฝั่งขึ้นได้สำหรับค่าเงินยูโรแล้วค่าเงินเยนเนี่ยเรามีการคุยไว้วันศุกร์นิดนึงว่าถ้าเกิดแบบ อยากเล่นค่าเงินนะครับแต่ไม่รู้จะเล่นอะไรเนี่ยก็อาจจะใช้เทคนิคในการแบบแบ่งส่วนเล่นก็ได้ก็อาจจะไปเล่น USD JPY เนี่ยให้เล่นแบบ short SMA 200แบบแบ่งส่วนในการ short ไปนิดหน่อยก็ได้นะครับก็ตรงนี้ก็ปรับตัว ลงมานะครับ โอเคก็ภาพเทคนิควันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ในภาพใหญ่นะครับมาดู sector นิดนึงว่า sector มีอะไรให้คุยกันหรือเปล่า สำหรับตัวของ Sector นะครับ Sector Rotation ก็มี Healthcare นะที่หลุดมาในโซนของจาก leading นะครับมาในโซน weakening ส่วนตัวจะเข้ามา leading เนี่ยก็ยังไม่ชัดนะว่ายังห่างอยู่ โอเคก็แปลว่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ไปที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำนะครับ ตัวแรกก็เลือกมาเป็นตัวของ AURA นะครับ สำหรับตัวของ AURA เนี่ยตัวนี้ก็เป็นกรอบของ Sideway Up แหละ เพราะว่าย่อมาแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการยก low ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่า slope ก็อาจจะไม่ได้ชัดมาก มันก็ยก low แบบ slope นิดหน่อยนะครับ ตัวของ Stochastic ก็มีการตัดขึ้นนะครับ ใกล้ๆเขต Oversold เราก็เลยคิดว่า AURA เนี่ยมีโอกาสจะฟื้นขึ้น แล้วก็แถวเนี้ยยังอยู่ใกล้กรอบล่างอยู่เลยนะครับ Stop Loss เนี่ยก็คือกรอบล่างแหละ หลุด 14.4 ก็ Stop Loss ออก ส่วนแนวรับก็ 14.8 ส่วนเป้าหมายหลักเนี่ยก็คือ 15.8 แต่ว่าเป้าหมายระหว่างทางก็คือประมาณ 15.5 สำหรับ AURA นะครับ ก็เป็นลักษณะของ Sideway Up นั่นเอง ตัวที่2นะเป็นตัวของ SCB นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาแนะนำกลุ่มแบงก์บ้างนะครับ เพราะก่อนหน้านี้กลุ่มแบงก์มันอาจจะ ราคามันลอยๆนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำมาก แต่ตอนนี้มันเริ่มมีการ pull back ลงมาบ้าง ก็พอจะกลับเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็เลือกมาเป็นตัวที่แข็งแกร่งเลยแล้วกันคือ SCB เพราะว่า SCB เนี่ย break new high ขึ้นไป เวลาถอยกลับมาเนี่ยเราก็ต้องมองที่ high ที่มัน break เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญ ถ้ามันถอยมาไม่หลุดเนี่ยเราก็ต้องมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวรับ 129 stop loss ถ้าต่ำกว่า 127 เป้าหมายคือ 134 แล้วก็ 135 สำหรับตัวของ SCB นะครับ ตัวที่เน้นหน่อยวันนี้ก็อาจจะเป็นตัวของ PLANB นะครับสำหรับตัวของ PLANB เนี่ยที่ผมอยากเน้นหน่อย เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันก็ปรับตัวลงมาลึกนะครับ แล้วก็ลงมาแรงเหมือนกัน ซึ่งสัญญาณการกลับตัวของ PLANB เนี่ยสองรอบที่แล้วเนี่ยมันมีสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเราตีเส้น downtrend line ลงมา ตีเส้น downtrend line ลงมา ตีเส้น downtrend line ลงมานะครับ ตีเส้น downtrend line ลงมา โอเค ก็ตีเส้น downtrend line ลงมาเสร็จให้สังเกต stochastic ต่อ จะเห็นว่าไอ้จังหวะที่มัน break เส้น downtrend line เนี่ย stochastic เนี่ยออกจากเขต oversold เนี่ยก็เข้าสู่รอบของการฟื้นตัว ราคาเนี่ย break เส้น downtrend line นะครับ stochastic ออกจากเขต oversold เข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับ อันนี้เนี่ยใกล้ละนะครับ อีกนิดเดียวละถ้าเกิดทะลุผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มันน่าจะทำให้ stochastic ออกจากเขต oversold แล้วก็น่าจะเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวสำหรับตัวของ PLANB นะครับ ก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นแนะนำนะครับ แนวรับที่ 4.8 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 4.66 นะครับ เป้าหมายก็ 5.1 แล้วก็ 5.35 สำหรับตัวของ PLANB ไปดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันบ้างนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกก็เลือกมาเป็นตัวของ STECON นะครับ STECON เราก็ต้องมองเป็น sideway up แหละก็คือย่อลงมาเนี่ยแล้วไม่ทำ low ใหม่นะครับหลุดเส้น 20 วันลงมาแต่เรามีการคุยไว้บ้างแล้วตอนช่วงคำถามว่าถ้าหลุดเส้น 20 วันลงมาก็อย่าเพิ่งไปมองลบมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะหลุดแบบหลอกๆแล้วกลับมายืนเส้น SMA 20 อีกทีหนึ่งก็ได้ซึ่งเราจะเห็นว่าหลุดลงมาเนี่ยแล้วตอนนี้กลับมายืนได้เนี่ยเราก็เลยมองว่ามันยังเป็นการยก low อยู่แล้วกลับมายืน SMA 20 ได้ภาพมันเลยยังเป็น sideway up อยู่สำหรับ STECON นะครับแนวรับคือ 6.3 นะครับ stop loss ก็คือ low ล่าสุดที่มันลงมาเนี่ยที่ 6.1 ส่วนเป้าหมายแรกคือเส้น 200 ที่ 6.55 นะครับผ่านได้ก็แถวมัน 6.8 สำหรับตัวของ STECON นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ CKP นะครับสำหรับ CKP อาจจะเป็นเรื่องของการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับเพราะตอนนี้ก็ปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่แล้วมันไม่ผ่านนะครับรอบนี้เราให้น้ำหนักว่าโอกาสผ่านมันสูงขึ้นเพราะว่ามันเป็นการยกโลก่อนจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นปิด เหนือเส้น 200 ได้ก็มอง CKP เนี่ยมีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปต่อแนวรับ 2.86 stop loss ถ้าต่ำกว่า 2.76 เป้าหมายคือ 3 บาทแล้วก็ 3.1 สำหรับตัวของ CKP นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ ไทยคมนะครับไทยคมเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นที่ยังไม่ทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับตอนนี้ก็ย่อมาแถวเส้น 20 นะครับก็มี candlestick กลับตัวเนี่ยเราก็มองว่าก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรได้แหละเพราะถ้าเกิดเราซื้อแถวเนี้ย 9.4 เนี่ย stop loss ถ้าต่ำกว่า 9 บาทหรือ 9.1 เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ยแล้วมันกลับไปเส้น 200 วันได้เนี่ย 10.6 เนี่ยจะเห็นว่า risk reward มันค่อนข้างเยอะสำหรับตัวของไทยคมก็เลยเป็นการเก็งกำไรแบบ pull back นั่นเองนะครับส่วนแนวต้านย่อยระหว่างทางเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ 10 บาทสำหรับตัวของไทยคม โอเคก็ครบถ้วนละสำหรับหุ้นแนะนำนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มา ต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ HANA นะครับ HANA ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ เร่งตัวขึ้นมาได้แรงมากตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่จุดที่เราต้องคุยกันก็คือเรื่องของ gap แหละเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยมันมีการเปิด gap ขึ้นมานะครับประเด็นคือ gap เนี่ยมันจะเป็น break away หรือเปล่านะครับคือผมก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็น break away gap นะครับเพราะว่า HANA เนี่ยเรามองย้อนกลับไปเร็วๆเนี่ยสมมติ เราเห็น gap ตรงเนี้ยนะครับที่ทะลุขึ้นไปทำ new high เนี่ยสุดท้ายก็ถอยลงมาปิดนะครับหรือว่าอาจจะมี gap ตรงเนี้ยที่เปิดขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายก็ถอยลงมาปิดนะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น breakaway gap ดังนั้นคิดว่าไม่ใช่จังหวะในการไล่ตามนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อตาม gap ประมาณที่ 23.3 สำหรับตัวของ HANA ส่วนแนวต้านก็มัน25 ต้นๆถึง26แหละสำหรับตัวของ HANA ตัวถัดมาเป็น IRPC นะครับยังไปต่อไหมนะครับอันนี้ก็ต้องมองย่อก่อนแหละเพราะว่าไอ้วันที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นแบบเปิด gap นะครับวันศุกร์เนี่ยก็ถอยลงมาปิด gap ละแต่ว่าการปิด gap แล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะต้องไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องขึ้นเร็วนะครับมันอาจจะแกว่งเนี่ยออกด้านข้างตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับดังนั้นตัวของ IRPC เนี่ยผมว่าออกด้านข้างก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับยังไม่น่าจะรีบแบบไปเร็วนะครับมอง sideway ก่อนมากกว่า ส่วนตัวของ KTC นะ KTC เนี่ยหลุดเส้น SMA 20 วันลงมานะครับดังนั้นเราก็ต้องรอแหละว่าให้ KTC เนี่ยกลับมายืนเหนือ SMA 20 วันได้ถึงจะเล่นได้นะครับก็ต้องกลับมายืนเหนือ 28.5 นะครับถึงจะกลับมาเล่นได้สำหรับตัวของ KTC นะครับนี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนตัวของ Thai Oil นะเป็นหุ้นแนะนำของเราในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เราเห็น bullish engulfing ที่ตรงนี้นะครับก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าภาพรวมๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสจะฟื้นอยู่เพราะว่า เส้น 200 ไม่หลุดเกิดbullish engulfing ขึ้นมาก็เลยคาดหวังการฟื้นตัวนะครับเป้าหมายก็ 34 35 ตรงนี้แหละ 31 32 ก็เป็นแนวรับสำหรับตัวของ ท็อปนะครับ ส่วนตัวของบ้านปูก็เริ่มจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ละนะครับก็ SMA 20 หลุดมาหน่อยนะครับแล้วก็มากลับตัวที่ด้านล่าง slope ยังไม่เปลี่ยน slope เป็นบวกอยู่แล้วราคาก็เริ่มจะกลับมายืนเหนือ SMA 20 ได้ก็คงมองการฟื้นตัวแหละสำหรับบ้านปูแนวรับก็ 4.8 นะครับแนวต้านเนี่ย 5.1 ถึง 5.15 Stop Loss ผมว่าประมาณสัก 4.7 ก็ได้สำหรับตัวของบ้านปูนะครับ ส่วน IVL นะครับ IVL ก็เล่นยากแล้วแหละนะครับเพราะว่า วันนั้นเนี่ยที่เราหยิบมาเป็นหุ้น แนะนำเนี่ยก็คือมันทดสอบเส้น up trend ยืนได้ไม่หลุดนะครับมี candle กลับตัว แถวเนี้ยมันก็น่าเล่นเก็งกำไรนะครับแต่มันก็เปิดขึ้นไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ไปชนแนวต้านยังไม่ผ่านนะครับแล้ววันนั้นขึ้นแบบเปิด gap ด้วยทำให้ gap ตรงนี้มันก็ยังต้องระวังอยู่ว่ามันจะถอยลงมาปิดหรือเปล่าสำหรับตัว IVL นะครับก็คงต้องมองแนวรับเป็น gap ไว้ก่อนที่ประมาณ 21.6 ส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณ 23.9 สำหรับ IVL ตรงนี้ก็อาจจะยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาก็เร่งตัวขึ้นมาเยอะละ ตัวถัดมามาดูตัวของ True นะครับสำหรับตัวของ True เนี่ย ตอนนี้เบรกเส้นค่าเฉลี่ย200วันขึ้นมาได้นะครับถ้าใครมองบวกมากเนี่ยก็ต้องเล่นแถวนี้แหละเล่นที่เส้น200วันเลย 11.6 11.7 เนี่ยเป็นแนวรับไปเลยแล้วถ้าเกิดมันยืนเส้น200วันได้จริงเนี่ยมันมีโอกาสจะกลับไปประมาณช่วง 12.8 นะครับส่วนคนที่เป็นแนว aggressive เล่นได้เลยนะครับส่วนคนที่เป็นแนว conservative อาจจะรอดูแป๊บนึงก็ได้ว่ามันยืนได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันก็สู้ๆกันอยู่แหละนะครับคือวันแรกเนี่ยขึ้นมา test เนี่ยยืนไม่ได้วันที่2ขึ้นมา test แล้ว ยืนได้นะครับก็ต้องขึ้นกับระดับความ aggressive ละว่าจะเล่นเลยหรือว่าจะรอยืนนะแต่ถ้าเล่นเลยก็แนวรับประมาณ 11.6 สำหรับตัวของ True ถัดมาเป็นPTGC นะครับก็เป็นตัวที่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะลอยแล้วนะครับ มันก็มีการเปิด gap ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น break away นะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าจะซื้อจริงๆก็ต้องรอตาม gap แหละนะครับส่วนแนวต้านก็คงแถวมัน28นะครับ risk reward ตรงนี้คงไม่ได้แล้วล่ะสำหรับตัวของ PTGC นะครับ ส่วน SCGP ก็ปรับตัว ขึ้นมานะครับปรับตัวขึ้นมาแต่การขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำ higher high ได้นะครับจะเห็นว่าการขึ้นเนี่ยก็มีการทำ high ที่ต่ำลงนะครับเราคงมองการเก็บสะสมกำลังมากกว่าสำหรับ SCGP นะครับแนวต้านก็ 18.6 นี่แหละนะครับส่วนแนวรับก็มา 17.5 สำหรับ SCGP นะครับ ตัวถัดมาเป็น LTS สามารถสะสมได้ไหมก็ผมว่ายังไม่จำเป็นต้องรีบในการสะสมนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่ชัดๆนะครับเพราะเจอขายมาแรงๆจากแท่งนี้เนี่ยเราก็ต้องอยากเห็นการกลับตัวที่มันชัดเจนหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่เห็นนะครับก็อาจจะให้รอไว้ก่อนมากกว่าสำหรับ LTS นะครับ ส่วน GPSC ก็ตรงนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับเพราะราคามันก็ขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วขึ้นไปค่อนข้างแรงแล้วนะครับแนวรับเนี่ยเราก็มองว่ามัน 35.5 จะเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมันคือประมาณ 39.25 นะครับก็ sideway up แหละแต่แค่มันอยู่ใกล้กรอบบนเราก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับตัวของ GPSC นะครับ ส่วน SCC เนี่ย SCC ผมว่าตรงนี้ผมคงต้องมองพักตัวแล้วแหละนะครับเพราะว่า SCC เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยคือเราให้เล่น pattern สามเหลี่ยมนะครับ pattern สามเหลี่ยมคือ pattern ตรงนี้ว่าถ้าเกิด break เนี่ยประมาณ207เนี่ยก็ follow ขึ้นไปได้แต่นี่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบเล็กๆนะครับดังนั้นแปลว่าสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเวลามัน break แล้วเนี่ยมันจะจบเร็วนะครับก็ break มา 2-3 วันละแล้วเราเห็นว่า SCC เนี่ยมันก็ขึ้นไปปิด gap ประมาณ225 แล้วด้วยทำให้ผมมองว่า SCC เนี่ยอาจจะเห็นการพักตัวลงมาในช่วงระยะสั้นนะครับก็มองพักก่อนมากกว่าเพราะว่าไอ้ pattern ที่เราคุยรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็น pattern เล็กแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วแล้วมันก็ปิด gap ตรง225ไปละก็เลยต้องมองพักก่อนนะครับ ส่วนอมตะนะครับอมตะผมคงไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คงยังมองเหมือนเดิมว่ามันก็ยังเป็น sideway up อยู่แหละก็คือเส้น SMA 20 ถ้ายืนได้ไม่หลุดเนี่ยเราก็มองค่อยๆ sideway up ขึ้นไปต่อสำหรับตัวของอมตะ ส่วน BCPG นะครับอันนี้ก็มองเหมือนเดิมแหละว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ยเร็วที่สุดมันก็ได้ตรงนี้ประมาณ 7.8 จุดที่มันเป็น high ที่มันเบรกขึ้นมานะครับถ้าถอยลงมาถึงเนี่ยถึงจะซื้อได้นะครับสำหรับตัวของ BCPG นะครับ มาที่ตัวของ NCAP นะครับ NCAP ก็อาจจะต้อง ให้ระวังการย่อนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าการขึ้นไปทำ high ในรอบล่าสุดเนี่ยขอดู RSI แล้วกันว่าเกิด bearish divergence หรือเปล่าก็ กึ่งๆนะครับกึ่งๆที่จะเกิด bearish divergence เหมือนกันก็คงต้องรอให้มันมีการย่อตัวลงมาให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ย่อลงมา3วันแต่ก็ ยังไม่ได้ถึงโซนแนวรับดีนะครับแนวรับแรกเนี่ย SMA 20 แหละประมาณ 3.06 แถวนั้นนะครับแล้วก็ up trend line เนี่ย 2.9 นะครับก็รอให้มันลงมาลึกกว่านี้หน่อยแล้วค่อยเล่นดีกว่าสำหรับตัวของ NCAP นะครับ ถัดมาเป็น FTE นะครับตัวนี้ผมไม่ได้ดูมานานเหมือนกันแต่ก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่คงมอง 1.9 เป็นแนวต้านแหละเพราะว่าเราเห็นการทดสอบมาละ2รอบนะครับขึ้นมาตรงนี้เป็นหางตลอดเลยก็คงต้องมองตรงนี้เป็นแนวต้านไปก่อนส่วนแนวรับเนี่ยก็ลึกนะครับประมาณ 1.71 ก็ ตรงนี้ก็ต้องรอซื้อตอนมันต่ำๆแหละตรงนี้ก็อยู่กลางๆค่อนไปทางโซนบนสำหรับ FTE นะครับ ส่วน RBF เรายังมองเป็นบวกอยู่นะครับรอบที่แล้วที่เราหยิบมาแนะนำเนี่ยเราแนะนำด้วย pattern ของ bull flag นะครับ bull flag ว่าราคาเนี่ยเบรกขึ้นไปได้เราก็เลยมองเป็นบวกสำหรับ RBF นะครับเป้าหมายผมมองแถว 4.4 นะครับสำหรับ RBF นะครับแนวรับก็ประมาณ 4 บาทนะครับ ส่วนตัวของ CBG เนี่ย CBG นี่ผมรอดูอยู่เหมือนกันนะครับคือผมก็คาดหวังแหละว่าแถว 52 เนี่ยน่าจะเป็นจุดซื้อนะครับแต่ที่ผมยังไม่เลือกมาเนี่ยคือผมรอดูcandlestick มันทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า เอ๊ะรอบที่แล้วลงมา 52 เนี่ยเราจะเห็นว่า candlestick นี่คือแบบกลับตัวเป็นแท่งขนาดนี้นะครับแต่ตรงนี้ลงมา 52 แต่ candle มันยังแบบเล็กๆอยู่ก็เลยแบบเดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่งละกันแต่ตรงนี้ก็คือคิดว่าโซนแนวรับแล้วแหละสำหรับ CBG ถ้าเกิดจะเริ่มแหย่เข้าไปบ้างก็ไม่ผิดแต่ถ้าเกิดจะรอชัวร์ก็อาจจะรอให้มันมี candle กลับตัวที่มันดีกว่านี้หน่อยสำหรับตัวของ CBG นะครับGC คุยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออีก2ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นตัว Ditto นะครับ Ditto ก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเหมือนกันทะลุ SMA 200 ขึ้นมาได้แต่ประเด็นก็คือว่าทะลุ SMA 200 เนี่ยเราก็ต้องเริ่มตั้งคำถามในหัวนะครับว่าทะลุแล้วไปเลยหรือทะลุแล้ว pull back นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบหลับตาไม่ต้องดูกราฟอะไรสมมติมีคนเล่าให้ฟังว่าหุ้นทะลุผ่าน SMA 200 วันแล้วก่อนนั้นเนี่ยเป็นขาลงมาเราก็ต้องคาดหวังว่าโอเคน้ำหนัก 55% 60% เนี่ยน่าจะเป็นการ pull back ลงมาก่อนมากกว่าดังนั้นเราก็จะมองแนวรับเนี่ยแถว SMA 200 ที่ประมาณ 12.9 สำหรับตัวของ Ditto นะครับส่วนแนวต้านก็แถวนี้แหละ 14 14.3 สำหรับ Ditto นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย JMT นะครับสำหรับ JMT ก็เก็งกำไรได้แหละเพราะตรงนี้ก็คือ SMA 20 วันนะครับก็แนวรับพอดี 11.3 11.4 ก็สามารถซื้อเก็งกำไรได้แล้วก็เส้น200ก็ ยังไม่ถึงเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งมองขนาดเส้น200เลยนะครับเอาแค่ high เดิมก่อนสำหรับตัวของ JMT นะครับก็มองเป็น sideway up โอเคก็สรุปประมาณนี้นะครับถึงวันศุกร์จะมีข่าวบวกแต่ก็ มันก็ภาพเทคนิคมันก็ยังไม่ได้เป็นบวกขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องใช้เวลาแหละว่าให้หุ้นส่วนใหญ่เนี่ย ค่อยๆไต่มาที่เส้น200วันให้ได้แล้วก็จะมองหาหุ้นพวกแนวเนี้ยซะมากกว่าตัวไหนขึ้นมาเยอะละใกล้ uptrend channel ด้านบนก็อาจจะรอจังหวะแบบย่อหน่อยแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็น่าจบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ